สวัสดีครับ นี่ก็พามาชมนะฮะ ชุดขับ microSHIFT นะครับ รุ่นนี้เลย Advent X นะฮะ นี่ตัวนี้เป็น สิบ speed นะครับ แล้วความพิเศษเขาอยู่ตรงนี้ฮะ นี่หันมาดูครับ เป็นเฟือง สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับ เฟืองเล็กสุดนะ สิบเอ็ด ฟันนะครับ แล้วก็เฟืองใหญ่สุดเนี่ย สี่สิบสอง ฟันนะครับ โอ้โห ดูความใหญ่ฮะ ดูความใหญ่อลังการของเขานะครับ นี่คือเฟืองแต่งนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฟืองเดิมติดรถครับ นี่เฟืองเดิมติดรถลูกแค่นี้ครับนะ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นะครับ นี่เห็นไหมดูความแตกต่างครับ อ่ะ ถามว่าชุดขับตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับ ชุดขับตัวนี้นะครับที่เป็นเฟืองใหญ่เนี่ยนะก็เอาไว้ไต่เขานะครับ อันนี้เฟือง สิบสอง ทีเนี่ยนะก็ถ้าเป็นเกียร์เนี่ยเรียกเกียร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ไต่เขาทั่วทิศทั่วไทยเลยนะ ไม่กลัวเขาลูกไหนเลย แล้วมาจับคู่กับจานหน้านะครับ ถ้าเป็นจานหน้าเนี่ยนะห้าสิบสาม สามสิบเก้า นี่ ห้าสิบสาม สามสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้รอบเบาเข้าไปใหญ่นะ นี่นะ เป็นใบเล็กนะครับ ตัวนี้นายแบบผมเลือกเป็น Dahon Wiz Evo นะครับ เพราะว่า Wiz Evo เนี่ยชุดขับเขาเป็น สิบ speed มาอยู่แล้วนะครับนะ เราต้องใช้โซ่ สิบ speed ของเขามา test นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวเฟืองหลัง สิบเอ็ด สี่สิบสอง ฟันนะครับ ของชุดขับ Advent X นะครับ ตีนผีตัวนี้ครับ นี่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับไต่โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะไต่ขึ้นเฟืองใหญ่ให้ดูนะครับ การไต่ขึ้นขึ้นเฟืองใหญ่นะไม่ยากเลยนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนะอ่าแล้วก็ใส่จริงๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวโซ่ต้องยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดโซ่เลยนะ อันนี้ใช้โซ่ของ Wiz Evo เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ตีนผีพ้นพื้นแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเวลาเราใส่จริงเนี่ยเราจะเพิ่มข้อโซ่สักอีกประมาณเอ่อ หนึ่งถึงสอง ข้อโดยประมาณนะครับอ่ะสำหรับใครที่ต้องการชุดขับไต่เขาไปใช้งานนะอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับสินค้ามีจำหน่ายแล้วที่ร้าน City Bike นะ ชุดขับ microSHIFT Advent นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูชิฟเตอร์ด้วยฮะ ชิฟเตอร์เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่ากดแล้วก็นุ่มมือ smooth มือมากเลยครับ ชุดขับ microSHIFT Advent X นะครับ สาม ชิ้นนะครับ ชิฟเตอร์ เฟืองตีนผีนะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับนะ อันนี้ยังไม่รวมโซ่แล้วก็ค่าติดตั้งค่าบริการนะครับอ่ะสำหรับใครที่ต้องการนะครับ ไปไต่เขาผมบอกเลยว่าตัวนี้จบสุดครับ ก็เข้ามาติดตั้งนะครับ ได้ที่ร้าน City Bike ครับ